สวัสดี เอฟ ซี นาคีพารวยทุกท่านนะคะสิพาตามเจยศต่อนะคะว่าเลขเพิ่นงวดนี้สิเป็นตัวใดสิเป็นเลขบนเนาะค่ะ เอฟ ซี ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะก็เป็นแนวทางเท่านั้น เอฟ ซี ก็ใส่วิจารณ์ในการรับชมนะคะถ้าชอบก็จังขอเอาน้ำเพิ่นเนาะค่ะถ้าบ่มาเข้ากับพาน เข้าไปฟังแนวทางจากเจยศกันเลยค่ะ ว่างวดนี้สิเป็นตัวใดค่ะค่ะ
สวัส
สวัสดีค่ะเจ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ยศ
เจยศครับ
จ้าหวัดดีค่ะ
ขายกับเขาวเพิ่งเขามาบ่ค่ะ
แม่นจ้าตั้งมื้อแตะโดนแล้วล่ะแต่ก็ค่าเล่นอยู่
โอ
อืม
ค่ากินข้าวนำหมู่อยู่
้ ปกตินี่ออกไปขายกับเขาวจักโมงค่ะ
ที่จริงมันก็น่าจะไปหกโมงหั่นล่ะแต่ว่ามันนานแล้วได้ได้ไปเจ็ดโมงมื้อเช้านี่ว่าแต่ไปจอดผู้นั้นผู้นี้โทรนำ
อืม
โอ
สิ้ไปทางหนึ่งก็เสียดายทางหนึ่ง
เออ
โอ้เขามีฮอดเบอร์โทร <laughs> ขายกับเขา
อืม
เออ
วดี
ขายกับข้าวก็ได้ขายเบอร์โทรเอิ้นนะครับ
เออซุมอยู่ข้างล่างน่ะโอ้ยไปยามใดมีแต่ว่าไปเมี้ยนพาข้าวให้เรา
สั่ง เออ เออ
อืม
เหลือเที่ยละถุงสองถุงไป
อืมแต่ว่าทุกมื้อนี่กับข้าวนี่อยู่หม้องเดียวบ่ต้องย้าย
บ่
เบิดเลย
หมด
อืม
อืมไปสวยก็เบิด
ว่าแต่เข้าไปแม่น
อืม
ขายดีค่ะ
ว่าแต่เข้าไปสนทางพี่สนทางอั่นลานทะเลพี่
อืม อืม
เขาเจ้าก็ซื้อดี
อืม
อืม
ซื้อดีอย่างหนึ่งคือเขาเจ้าซุมอั่นซุมมาซื้อของหั้นนะเขาเจ้าสิซื้อกับข้าวกลับบ้านแต่เสียอย่างเดียวบ่ได้ขายข้าวเหนียว
เออเออ เออ เออ
เอาคือว่าบ่ได้ขายข้าวเหนียว
เอาเขาเจ้าซื้อกับข้าวกันไปกินบ้านแหม
อืม โอ้
หันข้างล่างนี่หันไปนี่ทั้งเขาทั้งกลับแม่นบ่ล่ะมันก็สิ
อืม
อืม
balance กันแหน่เด้
เออแม่นแม่นแม่น
เออเราก็ต้องโอ๊ยเนาะ
อืม
อืม
ก็คือว่าล่ะเขาเจ้าขายซื้อหยังก็ได้ขาย
เออ
บ่เรื่องขายดีโลดว่าแต่ไปก็เป็นยังบุญอยู่ดอกขายแนวกินก็เลย
ค่ะ
บ่เห็นเขาเจ้าก็นำ
อ้าตัวบัดนี้ เอฟ ซี บอกให้ตามต่อว่าซั่นว่า
อ่า
อยู่ตลอดเวลาเลย เอฟ ซี เนี่ย
เข้าตัวใดก็คืองวดที่แล้ว
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยแหล้ว
เข้า อืมแปดสองบ่ตัว
เออ
อืม
ใดนะฮึ
อิหยังแหน่วะ
อืมแม่น
เออกับอันห้าแปดบ่
ค่ะ
แม่นอยู่แม่นอยู่
อืม
แปดสองกับห้าแปด
เออว่าป้าตัวว่าซั่น เอฟ ซี แล้วว่าตามให้นี่เด้อพ่อว่าซั่นว่าเออคันบ่ได้ยินอยากยินเสียงพร้อมว่าซั่นน่ะอยากได้ยินจากปากเราว่าซั่นน่ะว่าเอฟ
จ้า จ้า
ซีว่าก็มา
เอานี่ดิอัน
อา
ตาม
เอฟ ซี เพิ่นฝากฮอดบักม่วงมาให้กิน
เออ พู้นน่ะ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาจากไสก็
เออ
แซ่บอยู่เดะเนาะ
บักม่วงฮึ
เออได้กินฮอดแอดมินเด้อบัก
เออ แซ่บอยู่
อืม
ม่วงแผ่น
อา
ว้ายอืม
บักม่วงแผ่นบ่เจยศ
อาบักม่วงแผ่น
โอ
อัน้นี้ขึ้นชื่ออยู่ว่าซั้นว่า
อืม
แซ่บอยู่เด้เนาะค่ะเนาะ
ร้านนี้ เออ
เอฟ ซี ฝากมาให้กินพร้อม
อืม
เออ
อ้าวปกติบ่มักกินเดะเพราะว่ามันติดแข้วบัดนี้มากินของเลาเบิ่งแล้วแซ่บแหม
อืม อืม เออ
บ่ติดแม่นบ่
บ่ติดฮอดแข้วบ่
อืม
ติด
อา
บ่ติดแขวแซ่บ
บ่ บ่ติดแขวเนาะเพราะว่าเอาไม้จิ้มออก
บ่
<laughs>
<laughs>
เอาเว้ารัวหัวม่วนนะ
ค่ะ
อา
ครับเด้อเอาความเป็นจริงก็คือ
เอา
จ้ะ
ค่ะขอบคุณเอฟ
บ่ติดคือว่าล่ะ
ซีนะคะเจยศเพิ่นก็
เออ
อืม
ดีใจว่ามี
ครับ
เอฟ ซี ซื้อของมาฝากเนาะเพิ่น
อืม
จ้า
ฝากไปรษณีย์มาบ่ค่ะ
จ้า
ว่านี่คือว่าได้ยินว่าอั่น เอฟ ซี ทางใต้สิฝากกันบักทุเรียนกวนมาให้บ่
ค่ะ
อืม
อืมบัดนี้
โอ อืม
<laughs> ถ้ากินเด้อแอดมินเอ้ย
ฝากมาไกลเด้ครับทุเรียนกวน
เฮาสิได้มาดูๆเนาะบ่ไหวเออ
แม่นแล้วบ่บ่ค่อยได้กินทุเรียนทุเรียนกวนนำเพิ่นจักเที่ยเนาะ
เออ
จ้ะ
เพิ่นเฮ็ดแซ่บเด้ครับอยู่ตรงอันทางสงขลาเนาะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดทุเรียนกวนเพิ่นว่าสิฝากมาให้
ค่ะ ค่ะ
อืมเพิ่นส่งมาแต่ทาง
เจยศว่าซั่นว่า
จ้ะ
พุ่น
อืมอันนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี นะครับเด้อที่ติดตามเจยศเนาะครับเนาะอืมทั้งจันทน์ทั้งระยองคือกันครับทุเรียนเพิ่นหลายทั้งพุ่นเนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
อืม
บาดนี้ในงวดนี้เจยศก็มั่นใจบ่ค่ะว่าเลขสิมา
ห่วยเว้าเรื่องมั่นใจมันเต็มร้อยพุ่นแล้วจ้า
โอ้
แต่ว่าเราสิหาซื้อได้บ่เท่านั้นล่ะเดี๋ยวนี้นะ
อืมเนาะ
จ้ะหั้นสิไปซื้อก่อนเขาก็บ่ขายให้เขาว่าแต่ขายมื้อเลขออกเขาว่า
อืม
เออ
อัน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 สวรรค์เฮาหั่นน่ะ
เออ เออครับ
ค่
เออ
ครับอืม
คันลอตเตอรี่ก็พอได้อยู่ลอตเตอรี่นะ
ะ อื ม
แต่ว่าลอตเตอรี่นี่บ่ยั่งแล้วเดะ
เออ อืม
อืมบ่ยั่งแล้ว
ใครอยู่อั่นเพราะว่าอั่นอยู่ใกล้ลอตเตอรี่อยู่นี่
อืมๆแม่นอยู่
สองสามหลังนี่อั่นเขาเจ้า
โอ้เฮาเฮา
เขาขายลอตเตอรี่บ่
ขายลอตเตอรี่
โอ้เฮาสั่งได้ซั่นตั่วนี่
เอา ดึงไว้แล้วบ่ค่ะ
อันได้แล้วอันซุมนี่ได้
อืม
โอ้ยเอา
แล้ว
โอ้
ลอตเตอรี่มาโซ่นำแน่ค่ะบาดนี้ว่าได้ซื้อตัวใดแน่เนาะ
อา จ้า
เอาให้เจยศไปเอาลอตเตอรี่จะเข้าค่ะอันโชว์ลอตเตอรี่ให้เบิ่ง
อืมแม่นไป
โตมักเด้อมันมีอยู่
หน่อยค่ะ
อืม
ดอกแน่
ตัวเดียวกันบ่นะ
ตัวเดียวกัน
อืม
อิหยังเนาะน่ะห้าเก้าบ่
ห้าเก้า
โอ้หาเก่าเพิ่นหยิบไว้เด้อเพิ่
โอ้
มักห้าเก้า
นมักนะครับแต่ว่าเพิ่นมักมักเบิดทุกตัวอยู่นี่แต่ว่าได้แค่นั้นบ่
แม่น
อืม
มันหมด
มันเบิดเนาะ
เราต้องไปหาเอามันหมดเราบ่ทันมีเวลาไปไสอยู่
อืมเจ็ดสองห้าเก้านะครับ
โอ้
เอฟซี
บู๊ยว่ารางวัลที่หนึ่ง
ครับอืม
รางวัลที่หนึ่ง
เออสองห้าเก้านะครับเนาะ
ห่วยให้ห้อยให้แขนนำเด้อรางวัลที่หนึ่งก็ได้
จ้า <laughs>
คือว่าได้ซื้อแล้วซ้ำนี่แต่ว่าก็มีหลายตัวเนาะอันงวดนี้สิวิ่งตัวใดแน่ค่ะเจยศ
มีอยู่ เอ้าเว้าซื่อๆเด้อมักเก้า
มักเก้าอืม
อืมมักเก้าห่ามันมานำกัน
อืมครับอืม
อืม
ห่ามันมานำกันห้ามักเก้า
ห้ากับเก้า
ห้ากับเก้า
วิ่งหาวิ่งเก้าแบบนี้บ่ค่ะโอ้มันสิมานำกันบ่มีความเป็นไปได้บ่
แม่น มีความเป็นไปได้บ่ว่าติมันเคยมาเดะ
อืม
มันเคยมา
มันเคยมานำกันแต่ว่ามันต้องเว้นงวดซะก่อนว่างหั้นมันก็บ่มานำกัน
คือได้แค่สองใบเนาะลอตเตอรี่เนาะ
อืม
ว่างหั้นมันมานำกันบ่ฮึ เอฟ ซี
อืม
ทั้งหลายมันมานำกันบ่ฮึว่างหั้น
บางหันมันมา
มันมานำกัน
ว่างหั้นมันวิ่งหยัง
เออ งวดว่างหันวิ่งหยังฮึ
วิ่งหยังฮะคำให้
จำบ่ได้คือกัน
เดี๋ยวโอ้มันบ่ได้เอาสมุดเล่มเก่ามามันหลายเจ้า
อืม แม่นอยู่
แต่เลขวิ่งเพิ่นก็มาอยู่
มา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 ทั้งบนทั้งล่าง
มา อืม
ติ
แล้วก็มานำกันอีกต่างหากเออ
ติ ปาติโธ
นั่นแหละ
นั่นล่ะมันเป็นจั่งซั้นล่ะ
ค่ะเอาบาดนี้อยากขอตัวเลขทั้งหมดที่จะซื้อเนาะค่ะว่า
ที่จะซื้อติ
มีตัวใดค่ะโชว์ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำมีหลายคู่บ่ค่ะอันนี้คือเน้นบนบ่ค่ะ
แม่น
เอายกขึ้นโลดค่ะเจ๊
โอเคบ่
เอายกหันเนาะค่ะ
เออ
มีตัวใดแน่นะอันนี้คือเลขบน
แม่นจ้ะ
งวดก่อนนั่นเลขล่าง
เลขล่างอันนี้บน
ขออนุญาตอ่านบัดนี้ วิ่งห้ากับเก้าค่ะ
วิ่งห้ากับเก้าครับ
ใช่
ห้าสอง
ห้ากับ
อืมแล้วก็จับคู่จับคู่ให้นี่คือหาสอง
ห้าศูนย์
หาศูนย์
ห้า แม่นแล้วก็
กับ
อืม
ห้าเก้า
หาเก้าแล้วอย่าลืมหาหกนำครับ
หก
มัน
แม่น
เอฟซี
ตัวเดียวกัน
หก
ครับตัว
เนาะหก
กับเก้าตัว
เดียวกันเลยเอา
กับเก้าอืม
เดียวกัน
หัวขึ้นหัวลงให้กันไว้อืม
จ้า
แม่นอยู่เจอหลายรอบแล้วดิหกกับ
อืม
อ่า
เก้าตัวเดียวกันนี่หลายรอบแล้วนะอย่าลืมเด้อค่ะหก
อืม
จ้า
กับเก้าตัวเดียวกัน
อืมครับ
ค่ะ
อืม
ก็สามคู่เท่านี้สี่คู่
แม่น
นี่
เท่านี้อืม
เออ
คู่ที่สี่นี่กลับกันบนจ้า
เลขบน
เออเออเพราะว่ามันเป็นเลขตัวหัวกลับก็เลยเอากลับไปก็เลยมี
อ่าแม่น
อืม
สี่คู่ปกติสิมีสามคู่เนาะ
จ้า จ้า
อืม
บัดนี้เจ๊ยศบ่มีสามตัวบ่บ่มักบ่สามตัว
สามตัว
อืม
สามตัวเด้อตัวเฮามักก็คือสองห้าเก้าหั่นล่ะ
อืมสองห้า
สองห้าเก้าอืม
เออสองห้าเก้าหั่นล่ะ
เก้า อืม
เอาจุดลงน้ำแน่พอไว้ สองห้าเก้าคันสิเล่นสามตัวให้ใส่สองเนาะ อืมสามตัวสอง
สองห้าเก้า
เขียน สองห้าเก้าค่ะ
อ่า
สอง ห้าเก้าสิเนาะ
จ้า
คันจับปากกาอย่าเขียนผิดเลย
อืม อืม
เอาค่ะยกอีกรอบหนึ่งเนี่ย
สามตัวเป็นสอง
โอเค
นี่คือสูตรบนเลขบนค่ะเลข
ห้าเก้า
จ้า
มักบน
อืม
เลขมัก
งวดนี้ได้ฝันหรอไปฝันดีบ่เสียงเลขเนี่ย
เอา บ่ทันได้ฝันเด้อเว้าตามความจริงเลยบ่ได้ฝันแต่
อืม
อืม
ว่าเป็นมันมักซื่อ
มันมีความรู้สึกว่าสิมา
ๆเออ
แต่ส่วนหลายก็สิมาแต่เลขมักนี่แหละเนาะ
อืม แม่น
อืม เพราะงวดที่แล้วก็มามัก
มัก <laughs> ประกอบความฝันเด้งวดที่แล้วประกอบความฝันเด้
เออ เออประกอบความฝัน โอ้แต่ว่างวดนี้มัก
งวดนี้บ่ทันได้ฝัน
งวดนี้
มักบ่ทันได้ฝัน
อยู่ เออบ่ทันได้ฝันอยู่คิดว่านี่ล่ะใกล้ๆนี่ล่ะ
โอ้ อืม
ต้อง
รอก่อน
ต้องเบิ่งว่าใกล้มื้อสิฝันบ่
เออเพราะว่ามันต้องฝันสุรอบเด้
เออแม่นอีหลีเนาะ อืมอืม
มันต้องเอามาประกอบใส่กันว่ามันสิตรงกับที่เฮามักบ่
เออ เอออยากรู้ว่าโตนี่นะเฮาซื้อมาแล้วนี่มันสิได้ฝันว่าจั่งใดนี่คือของงวดบางหันน่ะเฮาซื้อแล้วเฮายังรู้จักเลยว่าเฮาฝัน
อืม โอ้ เออแม่นแม่น
เฮาสิรู้ว่าเฮาสิถูก
เออ
อืม
แม่น
โอ้แสดงว่าบ่ทันฟันธง
แม่นบ่แม่นนี่เพิ่นสิมาอันนี้เลยเพิ่นสิมาบอกเลย
อืม
อืมเลขชุดนี้บ่ค่ะ
อืม เออแต่ว่าอั่นอยากให้ เอฟ ซี นั่นหัน เอฟ ซี มีโตมักว่านอกเหนือจากมักหามันมีหากับเก่าแล้วเอฟ
เออ
ซีมักโตอื่นจั่งซี้เอา
อืม
เอามาเอาเอาเอามาประกบกันใส่
มาประกอบกันก็ได้แต่พูดถึงว่าให้ให้เฮามักน่ะคือเฮาซื้อหาเก้า
อืม ครับผมครับ
โอเคแต่ว่ามันก็มีแค่สามคู่แค่นี้ล่ะจ้ะ
อืม
เออจ้ะจ้ะจ้ะ
แต่ว่าต้องรอความฝันเพราะว่า
จ้ะต้องรอความฝันจักหน่อย
เจ๊ยศสิอั่น หนักนี่โตหนักนี่คือว่าคันฝันเกี่ยวจังค่อยสิหนัก
แม่น
อืม
สิเป็นแบบนี้
เฮานั้นเฮาก็สิซื้อธรรมดา
อืมครับ
โอ้อันนี้เป็นเลขประกอบ
จ้า
เลขวิ่ง เฮาสิเอาความฝันมาประกอบอันนี้คือสูตรของเจ๊ยศเพิ่นสิซื้อเลขในแต่ละงวดงวด
แม่น จ้า
เออ
นี้บ่ฝัน
อืม
บ่ฝัน
ก็เลยบ่ฮู้ว่าสิเน้นให้ตัวใดแม่นบ่คะ
อืม
โอ้ปกตินี่สิวงกลมให้เนาะ
แต่ว่าให้
อื
จ้า
แม่นอีหลีเด้แต่ว่างวดนี้บ่ทันได้วงกลมครับ
ม
จ้า
ลืมวงกลม
วงกลม
จ้า
เอาลองวงกลมเลย
เออเอาเอาลองเจ
<laughs> หันลงวงกลมก็สิหาเก้าคือเก่าหั่นแหล้ว
เออเอาให้เจยศวงวงกลมไว้ดู
โอ้เพิ่นมักหาเก้า
<laughs> จ้า
อืมอืม
แต่บ่รู้ว่า
สั่งไว้หลายแล้วแม่นบ่
อืม
แต่ว่าเขาเจ้าสิมักตัวใดนำเท่านั้นล่ะ
เออ
สิ
เนี่ย
โอ
แสดง้ว่าเราดึงลอตเตอรี่ตัว
ตัวมักเนี่ย
ตัวมัก
นี้ไว้หลายห้าเก้า
จ้าห้าเก้าเนี่ย
เอา
หาซื้อได้บ่ล่ะ
เนี่ยเอา
ห้าเก้า
หา
อืมอยากหาซื้อยาก
มีคู่
มีผู้มีโชคนำ
จักจั่งใดเลขจั่งใดมาว่าเป็นคือว่าตรงเลขดังอิหยัง
อืมครับอืม
อ่ะ
อืม
อืมลองเบิ่ง
สิซื้อได้บ่
เจยศเข้ามากี่งวดแล้วครับนี่
ห่วย เข้ามา
สี่แล้วบ่
เว้าเรื่องมันเข้า
สี่หรือห้า
ห่วยมันหลายกว่าหั่นบ่
น่ะ มันเข้าตลอดเดะ
เออ
หืม
อืม
มันเข้าตลอดเดะ
อืม
เพียงแต่ว่าเราบ่เอาเราตัดออก
เออ
อืม
จั่งซี้บ่
เออ
อืม
บ่มันได้มันได้ซุงวดอีหลีได้ซุงวด
อืม
อืม
อีหลีถ้าเกิดเรารู้ว่าเออเลขนี้เด้อเลขนี้ถ้ามันมันมาเข้ากับประกอบความฝันเรานี่เราก็สิหนักเอาหนักเอาอยู่แต่ว่าเราน่ะ
อืม อืม
เราบ่ฝัน
เราน่ะไปเชื่อผู้อื่นมากกว่าเราบ่เชื่อตัวเจ้าของติฮะ
โอ
โอ้
อืม้บัดนี้
ที่มันบ่ถูกนี่คือว่า
ถูก
โอ้
ถูกถูกมาตลอดเออ
ถูก อืม
หมู่อยู่หนองมอซอจนว่ายอม
โอ้ถูกมาตลอดบ่ทันเคย
อืม
เออ
พลาดตินี่
อืม
บ่ถูกมาตลอดแต่ว่าเรามันเป็นตาซังเองเราซื้อบ่
เออ เออ
ซื้อน้อยบ่
บ่แม่น เอาบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
โอ
โอ้
ที่มันบ่ถูกน่ะคือบ่ซื้อล่างแล้วบ่ขึ้นบน
้
บ่
อืม
ซื้อบนแล้วบ่ลงล่างซี้นะคัน
เออ เออ
อืม
ว่าเลขล่างนี่สิดึงแต่เลขล่างเลย
เออเราว่ามันเปลือง
อืม
โอ
อืม้
คือว่าสิ
เออ
แต่ว่า
แยกเลข
เอาซื้อลอตเตอรี่ไว้ปุ๊บนี่บาดนี้ดันไปออกบนซั่งเห็นบ่ล่ะเอออืมเฮา
อืม
แม่น
เออ
ตอนเจ็ดสองนี่ก็ก็ได้ใต้ดินนะ
อืมๆๆๆอ๋อจ้ะๆ
อืม
ตอนก็ได้โอ้
อืม
หัวเสียเลยซื้อ
อืม
ค่ะ
หลาย
อืม
เอาขอบคุณพี่ยศหลายๆค่ะเดี๋ยวถาฟังความฝันเพิ่นเนาะ
อา
เออ
อา
หามเพิ่นมาเน้นให้ในความฝันเนาะค่ะ
ครับ
เอา
อา
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้
ถ้าเกิด
ครับ
อค่ะ
ถ้าเกิดเอฟซี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวถ้าถ้าถ้าเกิด เอฟ ซี อยากโทรหาไงครับพี่ยศ
โทรมาโลดคันว่างก็สิรับให้อยู่
อืมอืม
ครับ คืออาจจะโทรมาย้ำความฝันพี่ยศนะ
ค่ะ
เอออาจเออ
ครับเนาะ
โอ้เพิ่นสิให้เบอร์โทร
แม่นๆเขาเจ้าอาจจะโทรมาแบบนั้น
ครับ
เบอร์ใดค่ะเบอร์โทร
เออ
เดี๋ยวเขียนให้เพิ่นเขียนเบอร์โทรใส่เขียนนี่ก็ได้ค่ะ
เอา เอาเพิ่นจื่อได้บ่
อ่าเขียนนี่อ่าเขียนตัว
จักแหล้ว
เดี๋ยวให้พี่ยศเขียนเบอร์โทรนะครับ
ง่ายๆโลดสิได้
เอฟ ซี ได้โทรหาพี่ยศนะครับผม
อืม
อืม สิได้รู้ก่อนเนาะ เอาแล้วเบอร์โทร
เจยศนะครับเอฟ
จ้ะ
ซี ครับ อืมโทรเจยศนะครับเด้อ
ลองเบิ่งหาเทื่อฝัน
อืม
เออจั่งถามคันเออ
ครับ
ศูนย์แปดห้าหกสี่ห้าสี่หกหนึ่งแปด
แม่น จ้ะ
อืม
เพิ่นสิให้ฝันอยู่ดอกแต่แต่ว่าพ่อตาน่ะก็สิเลาก็สิค่อยค่อยฝันโลดล่ะมั้งแต่ยังจะฝันบ่คืนนี่